โอเค ใครที่กำลังตามหาบ้านในเมืองหาดใหญ่นะครับ ต้องดูคลิปนี้ด่วนๆเลยนะครับ ห้ามปัดทิ้งเด็ดขาด วันนี้นาอีมจะพาทุกคนมาชมบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านรีโนเวทในเมืองหาดใหญ่ อยู่ที่บางแฟบใกล้ๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวรุสดี แถวๆนี้จะเป็นย่านการค้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีเซเว่น มีโลตัสสามารถทานอาหารหรือว่าซื้ออาหารได้สะดวกมากๆบ้านหลังนี้นะครับที่นาอิมชอบนะครับ วันนี้พอเปิดประตูมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเจอกับผนังเขียวๆแบบนั้นเลย ทุกคนรู้ไหมบ้านหลังนี้ตกแต่งมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ เปิดประตูมาอันดับแรกที่เราจะเจอกลางบ้านเลยคืออะไรรู้ไหมเราจะเจอห้องรับแขกที่ถูกตกแต่งด้วยไฟแชนเดเลียนะครับ แล้วก็มีโคมไฟที่ถูกตกแต่งด้วยทางเดินนะครับ ทาผนังบ้านสีเขียวสวยๆนะครับ มีโต๊ะแต่งบ้านสวยมากๆเลยนะครับ ให้อารมณ์แบบว่าโอ้ให้อารมณ์แบบว่าดีอ่ะผมชอบนะครับ แล้วก็ให้โซฟามาฟรีแบบนี้เป็นโซฟาสีน้ำตาลที่วางอยู่กลางห้องเอ่ออะไรนะอยู่วางอยู่กลางห้องรับแขกนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมดเนื้อที่ของบ้านหลังเนี้ยทั้งหมดกว้างสี่ยาวยี่สิบสองนะครับ บ้านหลังนี้มีอยู่ทั้งหมดสองห้องนอนนะครับ ในห้องนอน Master Bedroom เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัว และก็ห้องนอนห้องที่สองจะไม่มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำอีกห้องนึงจะเป็นห้องน้ำกลางบ้านที่อยู่ติดกับห้องครัวนะครับ ข้างหลังบ้านเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับ ไว้ซักล้างนู่นนี่นั่นอะไรที่เราอยากจะทำได้ ค่าตัวบ้านหลังนี้แสนโคตรจะถูกเลยนะครับ กับบ้านที่อยู่ในเมืองนะครับ ค่าตัวบ้านหลังนี้ราคาเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากจะได้บ้านหลังนี้จัดไปเลย <laughs>